รีวิวโดยแนนเอง ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ตั้งใจทำทุกคลิปเลยนะ ใครอยากกินร้านไหนคอมเมนต์เข้ามานะคะ เดี๋ยวไปชิมให้ค่ะ บ๊ายบาย ก้านทองติ่มซำอยุธยา ร้านนี้เขาขายติ่มซำจ้า เชื่อเถอะ บรรยากาศเหมือนอยู่ในป่าเลยนะ อเมซอนสุดๆ ร่มรื่นอากาศดีเย็นสบาย ของแท้ต้องมีคิงคองยืนอยู่หน้าร้านด้วยนะจ๊ะ เป็นคาเฟ่จ้ะ มีกาแฟขายด้วยนะคะ ไปเข้าไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง พอเข้ามาบรรยากาศภายในร้านมีห้องแอร์นะคะ เป็นสไตล์จีนๆค่ะ มีน้ำชาบริการด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดจิ๊กโอ้ยหิวอ่ะ วันนี้เราสั่งเกือบหมดทุกเมนูที่เขามีแหละหมูน้ำแดง
ซี่โครง ขนม
จีบกุ้งมั้ง อันนี้น่าจะหมู กรรเชียงปูนึ่งมะนาวห้ามพลาด หอยเชลล์ฮะเก๋ากุ้ง ซาลาเปาหมูแดงลาวาไข่เค็ม อันเนี้ยสุดฟิน เยิ้มเชีย ทานให้พุงกางกันไปเลย ดูภายนอกเหมือนคาเฟ่ธรรมดาไม่น่าเชื่อว่าเข้ามาข้างใน จะเป็นร้านติ่มซำที่แสนอร่อยบอกเลยค่ะว่ารสชาติไม่ธรรมดาเหมือนโรงแรม 5 ดาวเลยเหมือนเชฟมาทำเองเลยนะ ใครชอบกุ้งตัวใหญ่ปูชิ้นคำโต
แบบ
จัดเต็มให้ทั้งตัวหอยเชลล์ให้มาทั้งตัวเลยนะ โอ้ยไม่ไหว เกลี้ยง ไปกันผู้หญิง 3 คนนะหมดเนี่ย ราคาดีจ้ะมีตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อย ถ้าชอบติ่มซำรสชาติดีบรรยากาศร่มรื่น ไปลองค่ะ ซอยหมู่บ้านกรุงศรีธานีวัดตูม 10 โมงถึง 1 ทุ่ม